มันอีกหรือเปล่า
เงียบ
ลงชื่อคนซื้อโทมัสได้ไหม
ได
อุ้ย้แต่ว่าโทมัสมีแล้วไง
มีอะไรมีกล้องเหรอ
มีน้ำหอมแล้วครับ
อ๋อ โอเคยังคะ เอายังคะ
ได้เลยพี่แพท
อ่ะค่ะ สวัสดีค่ะ โทมัส-ก้อง
สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บสวัสดีครับ
อ่ายังยังเออ อันนี้คืออะไรคะ ขายของอยู่หรือเปล่า
อืม
หอม
หอมมาก
น้ำหอมหอมหรือพี่โทหอม
ก็แน่นอนอยู่แล้วครับว่าต้องเป็นน้ำหอมสิ
ไม่แต่ว่าน้ำหอมเนี้ยมีกลิ่นพิเศษอยู่ครับก็คือว่ากลิ่นเนี้ยเป็นกลิ่น
อ่า
skinship ก็คือว่าจะเป็นกลิ่นตามผิวหนังคนเลยครับว่าแบบคือมันจะ
อ๋อ
adapt ไปตามกลิ่นผิวหนังของเรา
อ๋อแล้วแต่คนใช่ไหม
อ่า อ่า
ใช่ครับผมก็จะมีแบบทุกคนก็จะมีความ special ในเรื่องของ
ใช่ เพราะทุกคนจะแบบมีกลิ่นเฉพาะของตัวเอง
ใช่แล้วครับ
อ่าแสดงว่ามันจะเปลี่ยนไปตามคนที่ฉีดใช่ไหม
ใช
ใช่ครั่บ
แล้วตอนพี่โทโดนฉีดกลิ่นพี่โทเป็นไงน้องก้องรีวิวซิมันต้องรีวิวซิเราเป็นพรีเซนเตอร์นะ
ไหนเขาต้องขอต้องดมใหม่ก่อนจำไม่ได้ โอ๊ย
เป็นไงเป็นไง
ก็เป็นกลิ่นกลิ่นหอมครับ
เออหอมหอมยังไง
หอมยังไงครับ
หอมแบบ
เออระหว่างตรงดมตรงมือกับดมตรงแก้มไหนหอมกัน
อืม ไม่เพราะว่าตรงแก้มไม่ได้ฉีดไงแต่ว่าตรงมืออะฉีดฮะ
อ๋อ
ล้อเล่นครับล้อ
<laughs>
ทำดีๆทำดี
เล่นล้อเล่น
เออแล้วถ้าน้องก้องฉีดกลิ่นจะเป็นยังไงคะ
ครับก็จะมีแบบฮิตครั้งเอ้ยฮิตครั้งแรกเลยนะครับก็จะมีเป็นกลิ่นของความหวานนะครับ
อ่า
เป็นความสดใส แล้วก็มีความน่ารักอยู่ในนั้นด้วยครับ
อ่า อ่าอ่ะยังไงการได้มาเป็นพรีเซนเตอร์น้ำหอมครั้งแรกของเราทั้งคู่ไหนบอกความรู้สึกหน่อยซิเป็นยังไงบ้างคะ
ครับก็จริงๆแล้วแบบคือตื่นเต้นมากๆเลยแบบตอนที่ได้รู้ว่าแบบเฮ้ยเราจะมาเป็นพรีเซนเตอร์ของ EVERPINK นะแบบในฐานะเป็นพรีเซนเตอร์ของน้ำหอมครับก็ดีใจมากๆแล้วก็แบบตื่นเต้นมากๆเลยครับที่จะได้เป็นพรีเซนเตอร์ครั้งแรกของ
อืม
EVERPINK ครับ
อืมน้องก้องล่ะคะ
ๆครับก้องก็ตื่นเต้นเหมือนกันเพราะว่าแบบรู้มาว่านี่เป็นแบบน้ำหอมตัวแรกของทาง EVERPINK เลยครับแล้วก็แบบ
อืม
ดีใจที่เราได้เกียรตินี้แล้วก็แบบได้มาเจอพี่ๆทุกคนแล้วก็แบบได้ร่วมงานกับ EVERPINK ด้วย
ครับ
อ่าเป็นไงตอนที่แบบพี่ๆเขาเอาน้ำหอมมาให้เราแบบได้ดูได้ดมเราแบบเรารู้สึกยังไงบ้าง
ก็คือโหแบบตอนที่เราอยู่กองใช่ไหมคือแบบหอมมากๆเลยครับไม่ว่าจะเป็นกลิ่นแบบ Soul Spark กลิ่น
อืม
Sweet Nothing แล้วก็กลิ่นตัวนี้เลยครับ Skinship ตัวนี้คือแบบหอมมากๆเลยครับแล้วรู้สึกว่าแต่ละกลิ่นอ่ะมันมีความ unique ของตัวเองด้วย
อืม
ก็คือแบบคอนเซปต์ของไลน์เนี้ยก็คือเป็น Essence of Emotion
อาจะเป็นแบบว่าเรียกว่าไงนะ
เป็นแบบ capture the moment ในชีวิตของพวกเราครับ
อ่าใน ในแต่ละวันใช่ไหมว่าแบบเจออะไรมาบ้าง
อืม ใช่ครับผมก็แบบก็สามกลิ่นนี้ก็จะ represent ในอ่าส่วนต่างๆในชีวิตครับ
อ่า
อืม
น้องก้องล่ะคะ
ครับก็ตอนที่ได้รู้ว่าแบบมันมีสามกลิ่นนี้ก็คือกล้องอ่ะได้ลอง Sweet Nothing ก่อนอันแรก
อือฮึ
จะเป็นแบบกลิ่นที่มีความหวาน
อืม
แต่แบบมันจะไม่หวานมากจนเกินไปเพราะแบบมันจะมีแบบ Black Pepper มาตัดเลี่ยนด้วยแล้วก็อีกอันหนึ่งคืออะไรนะที่บอกว่าเป็นแบบเบอร์รี่
อืม Black Currant ครับอืม
อ่าครับมันก็จะแบบมันตัดตัดเลี่ยนทำให้แบบไม่หวานจนเกินไปเพราะแบบใช่เพราะส่วนตัวก็แบบชอบแบบน้ำหอมกลิ่นหวานอยู่แล้ว
Sweet Nothing
อืม
ก็เลยแบบเลือกเอานี้มาลองก่อน
ครับ
อืม
น้องก็เลยชอบเลย
ใช่
ชอบน้ำหอม
ใช่
ใช่เลยชอบน้ำหอมมาก
เออ
โอเคครับ
อ่ะถ้าให้เราเลือกหนึ่งกลิ่นในสามกลิ่นให้แฟนๆเราจะเลือกกลิ่นไหนให้แฟน
ถ้าให้แฟนๆเลยนะครับผมให้เป็น Sweet Nothing ครับแล้วก็ Skinship Sweet Nothing คือ
ๆถ้าถ้ากลิ่นเดียวล่ะ
หนึ่งหนึ่งเนี่ย
กลิ่นเดียวเหรอไม่เอาอยากให้สามกลิ่นเลย
อ่า
อ๋อแต่แต่ขอหนึ่งกลิ่นได้ไหมขอหนึ่งกลิ่นที่จะให้แฟน
กลิ่นเดียวอ๋อ งั้นขอเป็นกลิ่น Skinship แล้วกันครับเพราะว่าการที่เราได้มาอยู่ร่วมกันอย่างเงี้ยมันก็แบบเหมือนกับคอนเซปต์ของ
ๆอ่า
Skinship นี่เอง
อ่า
ครับก็รู้สึกว่าแบบเอออยากดมกลิ่น Skinship
อ่าน้องก้องร้านเลือกหนึ่งกลิ่นให้แฟนๆอืม
กล้อง กล้องก็เลือกกลิ่น Skinship เหมือนกัน พี่โทรลอกนะเนี่ย
เอ้าอ่าพี่ผิดเอง
<laughs> ไม่กล้องเลือกกลิ่น Skinship เพราะว่าแบบคือพอเราฉีดน้ำหอมกลิ่นนี้ไปเนี่ยคือทุกคนจะแบบมีกลิ่นเฉพาะที่ไม่เหมือนกันรู้สึกว่าแบบมันมันมันแบบมันพิเศษที่แบบว่าน้ำหอมอันเดียวกันเนี่ยแต่พอแต่ละคนฉีดแล้วแบบมันจะออกมากลิ่นไม่เหมือนกันก็เลยชอบกลิ่นนี้ครับเพราะแบบมันมันเจ๋ง
อืม
อืมอ่ะให้ทั้งคู่ฝาก EVERPINK กับแฟนๆหน่อยสิ
ครับผมก็ขอฝาก EVERPINK กลิ่นน้ำหอมที่น่ารักน่ารักแบบนี้นะครับอยู่ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่ๆทุกคนนะก็ถ้าเกิดว่าใครอยากได้น้ำหอมที่แบบหอมๆเป็นแบบ perfume อย่างนี้นะครับก็สามารถมาอุดหนุนกันได้นะครับ Skin EVERPINK Essence of Emotion ครับเป็นคอลเลกชันตอนนี้ก็มีขายเป็น box set นะครับโทมัสก้องมีอยู่สามกลิ่นครับ
อ่าน้องก้องหน่อย
ครับผมก็สำหรับใครที่กำลังมองหาน้ำหอมอยู่นะครับก็ทาง EVERPINK เนี่ยก็มีให้เลือกถึงสามกลิ่นเลย
อืม
ทุกคนสามารถแบบไปลองได้นะครับว่าแบบชอบกลิ่นไหนก็สามารถซื้อได้ที่ EVEANDBOY เลยนะครับผมก็ไปลองดูได้นะครับรับรองว่าหอมแน่นอน
ครับผม อืม
อ่าอ่ะเป็นไงมั่งใกล้ถึงแล้วกี่หมื่นฟ้า fan meeting
เฮ้ย
อุ๊ยคือ keyword คำเดียวที่ผมจะพูดคือพร้อม
เฮ้ย
เอาเลยเหรอ
ผมพูดแค่นี้
มั่นใจ
ผมพูดแค่นี้
ในการบอกว่ามั่นใจ
เออเขามีเพลงที่เขาอยากเต้นอยู
อ๋อเฮ้ยเราจะเห็น
่
step การเต้นของพี่โทเหรอคะ
หมายถึงว่าร้อง
อ๋อ
ไม่รอดเหรอ
อย่าหยิกน้องพี่โท
อะไรก็เพลงพี่พี่โอจะไม่ขยับตัวเหรอพี่โอจะยืนร้องอีกแล้วเหรอร้องเพลงนี่ไง
หึ
ประเทศไทย
ยังไงยังไง spoil หน่อยสิว่าเป็นยังไงบ้างซ้อมกันไปแล้วเป็นยังไงบ้าง
โอ้โหคือเห็นแต่ละโชว์นี่แบบคือทุกคนตั้งใจมากๆเลยครับแล้วทุกคนอยากแบบทำให้มันออกมาได้ดีที่สุดที่เขาจะทำได้ซึ่งแบบก็รู้อยู่แหละว่าในแก๊งกี่หมื่นฟ้ามีตัวท็อป
ก็คือเรานั่นเอง
<laughs> ไม่แบบอูอูอย่างนี้อูอู
เออ
อ่า
ทำไมเราไม่มั่นใจว่าเราคือยอดมงกุฎของกี่หมื่นฟ้าบ้างล่ะคะ
ปอ ครับก็มีความมั่นใจ แต่ว่า
อ่า
ก็ นิดหนึ่งครับ
เออ
นิดหนึ่ง
ครับก้องก็ขอ spoil ว่าแบบ คือเพลงส่วนใหญ่อะ ผมว่าทุกคนเคยได้ยินมาหมดแล้วทุกคนร้องตามได้แน่นอน
อืม
แต่มันจะมีแบบบางเพลงเหมือนกันที่แบบว่า คือส่วนตัวเราเนี่ย ก็ไม่เคยได้ยินมาก่อนที่เราจะแบบอันนี้เหมือนกัน
อือฮึ อืม
อืม
เพราะแบบน้องก้อง
เพราะแบบเราเกิดไม่ทันไง
อ่า
หืม
แล้วแล้วทำไมเราถึงได้เลือก
มันมีขนาดนั้นเลยเหรอ
มีขนาดนั้นเลย
แล้วทำไมเราถึงได้เลือกมาทั้งที่เราไม่เคยฟัง
เพราะแบบไป search กันดูแล้วแบบเราคุยกันแล้วแบบไม่ใช่แบบแค่พวกเราเฮ้ยมัน
อยากอยากอยากให้เราม่วนจอย
ใช่ก็แบบมีคุยกับทางผู้ใหญ่ด้วยครับช่วยช่วยกันเลือกครับเพราะแบบบางเพลงคือมันไม่ได้ร้องคนเดียวไงมันก็แบบร้องกันหลายๆคน
อืม ครับ อือฮึ แล้วก็แบบแฟนแฟนวีเนี้ยคือแบบมีเพลงหลายช่องมาก
จริง
อืม
ไม่ว่าจะเป็น
ช่องสาม
สี่ห้า
ช่องเจ็ด
อืม
<laughs>
เอาเลยจ้า
น้องหน่อยลูกเก้าลงมาแล้วลูก ไม่ไหว
ช่องวันไหม
ช่องวัน
อืม
อืม
ช่องดูมันดี
เออ
อ่า
อ่ะยังแล้วยังไงแล้วเราจะได้เห็นอะไรบ้างโชว์คู่มันแบบเพลงคู่มันจะแบบโชว์เต็มเต็มครั้งแรกในแฟนมีตใช่ไหม
ใช่ครับผม ก็คือ พูดยังไงจะไม่ให้ spoil ดี
รู้หมดละ
อ่า
<laughs> อย่าบอกชื่อเพลงก็พอ
โอเคได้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  เป็นเพลงที่ทุกคนแบบเคยได้ยินมาแน่นอนครับ เป็นเพลงที่ไวรัล
อ่าจริงจริงจริง
ในทุกแพลตฟอร์ม
เฮ้ย
อืม
อ่ะจริงๆว่าทุกโชว์แบบแทบจะทุกโชว์ก็แบบเป็นเพลงไวรัลหมดเลย
เราเราเป็นแฟนฉันแล้วนะนี่ไวรัลทุกแพลตฟอร์มหรือเปล่า
ก็ อยากให้พี่ๆไปฟังครับผม เพราะว่าเพลงนี้น่ารักมากเลยครับ
อ่ะแสดงว่ามันก็ต้องมีแบบโชว์เป็นคู่ๆใช่ไหม
ใช่
ก็อาจจะมีครับผม
มี
มันต้องมีลูกมันต้องมี
มี
มันต้องมีมันต้องม
มี มันต้องมี
อ๋อมันต้องมีมันต้องมี
ี
ครับ
เพราะฉะนั้นเราเราต้องพูดถึงคู่เราว่าคู่เรามันจะแบบอยู่ไปในดีกรีทางไหนทางหวานทางร้อนทางเผ็ด หรือทางเปรี้ยว
อืมผมว่านะทุกคนต้องรอติดตามดูเหมือนกันจริงๆเพราะว่าแบบ มันค่อนข้างน่าสนใจอยู่
อืม
อืม น่าสนใจยังไงเหรอครับ
เฮ้ยอย่าถามดิเดี๋ยวเผลอ spoil
<laughs>
ยังไงยังไงซะหน่อย
อย่าอ่ะยังไงพี่โท
มันจะไปทางไหนความความแบบดีกรีความมันจะไปทางไหนพี่โท
มันจะไปความเท่ก่อน แล้วมันก็จะไปความน่ารัก
เออ
แล้วจะมีแบบความหวาน
เออ
มีความ แซ่บนิดนึงครับ
เออ แปลว่าพี่โทพี่โทจะโชว์ซิกแพคเหรอคะ
อันนี้คือ โชว์เดียวกันใช่ไหม
เอ่อก็ต้องรอติดตามดูครับ
เออ
อืม
ยังไงพี่เขาจะโชว์ซิกแพคหรือเปล่าน้องก้อง ปากสั่นทำไม
อันนี้อันนี้คือโชว์เดียวกันปะเนี่ย
ครับผมแต่ว่าแบบแต่คือเพลงแต่ละเพลงนี่คือแบบทุกคนจัดเต็มมากๆคืองานไม่ใหญ่แน่นะวิ
ก็คิด
อื
อย่างนี้เลย
อ่า
ม ก็ใหญ่อยู่นะบัตรโซเอาแล้วอะ
ใหญ่ครับผม
เออ ยังไงสิน้องก้อง spoil หน่อยเถอะมันไม่โดนอะไรหรอก
อ่าอ่าอ่าก็ได้ก็ได้
อย่างดีก็โดนพี่ออฟว่าแค่นั้นก็อุดหูไป
ไม่ก็ถ้า ก็ถ้า ก็ถ้าน้องก้อง spoil อะเขาคัดออกได้
ไม่เขาไลฟ์
ไม่พี่พี่ไลฟ์
จริงปะเนี่ยอันนี้ไลฟ์เหรอ
จริง แท็กพี่ออฟแล้วด้วย
พี่ออปชั่นดูอยู่สักกล้องเนี่ยเหรอลูก
สวัสดีครับเจียวชาสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ยังไงสิ
ก็อยากให้ทุกคนมารอดูจริงๆเพราะแบบ คือผมเห็น list list โชว์คือเยอะมากจริงๆ
อืม
อือหือ
เหมือนแบบ เหมือนมาดูคอนเสิร์ต
เอา
ก็เป็นคอนเสิร์ตไง เออเป็น
ไม่แบบเป็น fan meet ที่เพลงเยอะมาก
อ๋อ
อืมอืมอืม
ๆแบบ ถ้าผมจำไม่ผิดนะน่าจะเกินแบบ ยี่สิบ
อ่ะ
ไม่เกินเหรอ เกินสิบห้าอะ
อ่ะอ่ะ
แน่
แล้วแฟนๆต้องแต่งตัวยังไงดีกะอ่ะแต่งตัวยังไงมาเจอเรา
ๆโหคือแบบ มันมีเพลงหลายแนวมากเลยอะ
อ่ะแล้วอยากให้แฟนๆแต่งตัวแบบไหนมา เพราะเดี๋ยวมันจะต้องมีแบบ benefit กับแฟนๆด้วยอยากให้แฟนๆมาเจอเราแบบไหน
อ๋อจริงด้วย
อืม อยากแต่งตัวแบบ น่ารักน่ารักมาครับในสไตล์ของตัวเอง
อืม
หรือไม่ก็แต่งตัวตามแก๊งกี่หมื่นฟ้าเลย
ยังไงอ่ะ
เป็นยังไงครับเป็นยังไงไหน
ก็คือแบบ ใส่ชุดโชว์มา
แล้วพี่จะรู้ได้ไงล่ะพี่โท
ใช่ใช่ใช่
งั้น งั้นเดี๋ยวบอกพี่สไตลิสต์บอกว่าแบบให้ ปล่อยสีชุดมา
เอาเป็นอย่างนี้แล้วกันครับ
เอาเป็นว่ารอ Official ประกาศครับ
<laughs> เอาชุดไหน
อ่ะอย่างอย่างธีมของงานเนี้ยมันคืออะไรคะ ธีมของอ่า fan meet ของเราอ่ะลูก
ธีมของงานนี้ใช่ไหมครับ อ๋อธีมของแฟนมีต
ใช่ครับ
รักกันไปวันๆอะไร
เอ่อธีมของแฟนมีตจริงๆแล้วมีหลายธีมเลยครับเพราะว่า เกือบละ เพราะว่าแบบมันเป็นพูดพูดซะว่าเป็นท้องฟ้า
อ่า
ละกัน แล้วท้องฟ้าในแต่ละเวลามันก็จะไม่เหมือนกันครับ
งั้นก็ให้แฟนคลับแต่งตัวเป็นก้อนเมฆพระอาทิตย์ดวงดาวพระจันทร์
อ่า
ครับผมหรือไม่ก็แต่งแต่งตัวเป็นท้องฟ้าเลยก็ได้
เออ
เออใช่เพราะแบบ
เป็นก้อนเมฆมาเลย
คือท้องฟ้าแต่ละช่วงเวลามันก็แบบมันแต่ละ mood แต่ละโทนมันก็ต่างกันไงทุกคนก็
อ่า
ใช่ก็ต้องแบบ
โอเค
อาจจะแบบ หาแบบในในในแบบ ในแอคแบบใน X ว่าแบบคนนั่งข้างๆเราอะแต่งตัวสีอะไร
อ่า
แล้วเราก็ สมมติอันนี้เป็นสีฟ้าใช่ไหม
แต่งให้ขัดกับเขา
พอนี้เป็นสีฟ้าคือแบบเหมือนแบบตอนแบบเริ่มเช้าเช้าแล้วคนต่อมาเที่ยงเที่ยงก็แบบ อาจจะมีสีแดงนิดนึงเป็นแบบ feel แดดออก
อ่
อืม
ตอนบ่ายๆก็แบบเริ่มร่มๆหน่อยตอนเย็นๆก็แบบอาจจะแบบชมพูชมพูนิดนึงแล้ว
า
อืม
คนต่อไปทางซ้ายสุดก็คือเป็นแบบดำและแบบมืด
ดำไปเลย
มืดแล้ว
กลางคืนแล้ว ต้องแบบหาเพื่อนที่นั่งข้างๆครับ
อ่า
อย่างนี้คือแฟนๆแต่ละโซนคือให้
อืม
make friend กันไว้เลยแล้วก็นัดกันเลยเอาไว้เลยเพราะเราต้องเฉดสีไล่ขึ้นมา
ใช่ ใช่จะได้แบบมีเพื่อนเพิ่มทุกคน ใช่เพราะว่าแบบ
อืม
คืออยากให้แบบแฟนคลับกี่หมื่นฟ้าเนี่ยแบบเป็น extrovert ไง
อ่า
อืม
คือเราจะเปลี่ยนจากคนที่ introvert เป็น
เหมือนเรา
extrovert ให้หมดก็ทุกคนต้องรู้จักกับเพื่อนข้างๆไว้นะครับ
อืมครับผม
อย่างนี้ก็ต้องมีแบบพวกกลุ่มดาวอะไรอย่างงี้ด้วยป่ะ
เออจริงด้วยลืมคิดเลย
ไปไกลแล้ว
กลุ่มดาว
แถวบนสุดนะครับจะเป็นแบบ feel ดาว
อ่า
อ่า
อ่ะแต่ว่าบนวันนั้นอาจจะเป็นมีแบบ feel พระจันทร์กับพระอาทิตย์ก่อน
อืม
พระจันทร์พระอาทิตย์แล้วก็ไล่มาเป็นดาว
อืม อืม
แล้วอาจจะเป็นแบบสีทองฟ้านิดนึง
อืม
ต่อด้วยก้อนเมฆ
อันนี้เก็บเงินค่าชุดที่ใครคะ
อืม
พี่โท
เอ้า
feel แปลอักษรไงครับ
อ๋อโอ้ โหหนักเลย
feel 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 อะไรนะครับ
หนักเลย
แปลอักษร
เอางี้ดีกว่าฝากให้แฟนๆมาเจอก่อนที่แฟนๆยังไม่มีระหว่างค่าตั๋วกับค่าชุดอะไรจะแพงกว่ากันแล้วตอนนี้
ครับก็ขอฝากให้พี่ๆทุกคนมาเจอกับพวกเราในงานแฟนมีตกี่หมื่นฟ้าด้วยนะครับผมแล้วก็เรื่อง dress code เนี่ยจริงไม่ต้องเชื่อพวกเราหรอก
เดี๋ยวรอ official
เชื่อใจตัวเอง
จริง
ครับผมก็อยากจะพี่ทุกคนเลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าแบบใครกดบัตรไปได้ก็สามารถดูได้ทาง live stream ครับผมครั่บมาเป็นกำลังใจให้พวกเราแก๊งกี่หมื่นฟ้าด้วยนะครับ
ใช
อ่ามาสำหรับสำหรับเอ่อ special อีกกี่หมื่นฟ้า
อ่า
เห็นว่าใกล้ปิดแล้วใช่ไหม
อืมใช่ไหมครับ
คูก้าไหลบอก
ใช่แล้วครับใกล้แล้ว
บอกว่าบางส่วนได้เข้าห้องตัดไปแล้วด้วย
ใกล้แล้วเหลือแค่
หนึ่งคิวเหรอ
หนึ่งคิวสุดท้าย
มัน special มันคือต้องหลังจากเป็นแฟนแล้วทีเนี้ยหลังจากเป็นแฟนแล้วมันจะรักขนาดไหนมันจะคลั่งรักขนาดไหนคะ
ก็คือ
นั่นนะสิก็ต้องไปรอดูกันนะครับทุกคน
แล้วแล้วน้องที่รักจะยังแบบแบ๊วๆอยู่หรือเปล่าหรือว่าแบบเผ็ดร้อนเหมือนที่ค้างไว้
มันก็
อัปเกรด
โอ้เป็นน้องที่รักแบบอัปเกรดเหรอคะ
ใช่ครับผมเพราะว่าน้องที่รักโตขึ้นแล้ว
อ่าพี่หมื่นฟ้าล่ะคะ
อ่า
พี่หมื่นฟ้าครับ
แก่แล้วพี่มือฟ้า
พี่หมื่นฟ้าก็โตโตขึ้นเหมือนกันครับผม
อ่า
พูดในเรื่องได้ไหม
ฮะ
พูดในเรื่องได้ไหม
ก็เล่าเลยถ้าเล่าโดนปุ๊บว่าครูก้าก็ลงแค่หลังจากไลน์นี้
อ่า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 เราเราเรา จะเล่าอะไรใช่ก็จะแบบ
เออให้พี่นักกันเข้ามาพูดเลยบอกพี่นักกัน
อืมอืม ครับผมก็แบบฝากติดตามเรื่องราวตอนกี่หมื่นฟ้าตอนที่ทุกคนโตขึ้นแล้วครับผม
เออ
ก็เรียนมหาลัยเนาะ
อือฮึอะไรอ่ะ
แล้วโตขึ้นนะครับก็เรียน
เรียน
เรียนรู้กันละกัน
เออ
มีเวลาให้เรียนรู้กันละกันแบบนานขึ้นครับ
แล้วแล้วแล้วบทเรียนครั้งนี้มันจะเป็นบทเรียนขนาดเล็กหรือขนาดใหญ่คะ
เป็นขนาดน่ารักน่ารักครับ
อ่า
อ่า
เพราะว่า
แล้วมันจะต้องปาดเหงื่ออยู่หรือเปล่า
ตอนนี้เหงื่อออกแล้วครับ
พอพอมันโตขึ้นแล้วมันยากไหมกับการทำงานต้อง connect บทอะไรเงี้ย
connect บท
เออ
ก็ก็มีความยากมีความ challenge ครับ เพราะว่าแต่คือจริงๆแล้วมันก็
มันก็เออมันก็คล้ายๆแบบ
คล้ายๆ time time มันก็คล้ายๆ timeline ของพวกเรา
ใช่
ครับ ว่าแบบยิ่งยิ่งใช้เวลาด้วยกันมากขึ้นก็จะยิ่งสนิทมากขึ้น
ยังไงคะ อ๋อยิ่งอยู่ด้วยกันยิ่งรักกันเพิ่มขึ้น
ยิ่งสนิท ยิ่งสบายใจมากขึ้นครับ
อืม
คือยังไงในซีรีส์คือไม่ต่างจากชีวิตจริง
ก็ถ้าถ้าแบบว่าแบบหมายถึงว่าหมายถึงว่าถ้านับตามแบบว่าแบบคือแบบช่วงอายุละกัน
มือสั่นทำไมคะน้องก้อง
เป็นช่วงอายุไงช่วงอายุของพวกเรากับในซีรีส์ก็คือแบบไม่ได้ต่างกันเยอะ
แสดงว่าเรื่องราวเราก็ไม่ต่างกันด้วย
ครับเรื่อง
เพราะว่าเป็นแฟนกันแล้วไง
อ๋อใน
ใน
อ๋อในซีรี
ซีรีส์ใช
เรื่อง
ส์ใช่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 
่ใช่ใช่ ครับผมก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
จบเลยเหรอจบเลยเหรอจบเลยเหรอ
จบเลย ไม่ก็เนื้อเรื่องเนื้อเรื่อง
นานๆเจอกันทีซะหน่อย
ครับผมก็จะมีแบบก็จะมีปมใหม่ๆเข้ามา
ใช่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 
ในชีวิตพี่หมื่นฟ้าน้องที่รัก
อืม
ก็ฝากติดตามด้วยครับว่าปมนั้นจะเป็นปมอะไร
อ่า
เออแล้วความรักล่ะอยากรู้แค่นั้นเอง
ความรักเหรอครับ ความรัก
สีมันจะเป็นชมพูเฉดไหน
ควรสิมีสองคนเท่านั้น
อ๋อแสดงว่ามีมือที่สามเข้ามา
ส้ม
อุ้ย
หรือเปล่าหรือเปล่าหรือเปล่าครับ
เออ
จริงปะ
ฮะพี่อยากร้องเพลง
เมื่อกี้ร้องอะไรอ่ะ
ความฮักมันควรสิมีสองคนเท่านั้น
ร้องเพลงเดียว
อ๋อ
ครับผม
อ่า
แค่แค่อยากลองเพลงเฉยๆ
ครับ
อ่า
ไม่มีนัยยะอะไรเนาะ
ใช่ ไม่มีนัยยะอะไรครับ
อ่ะพี่ถามหน่อยวันนี้พี่โทรจีบน้องก้องหรือยังวันนี้เจ๊จีบเขาแล้วหรือยัง
จีบเหรอครับ จริงๆแล้ววันนี้ยังไม่ได้คุยกับน้องก้องเลย
อ่าให้คุยหนึ่งประโยคเนี่ย
อ๋อได้ครับผม น้องก้องเปิดแพ็คให้พี่หน่อย
คุยแล้ววันนี้หนึ่งประโยค
อ๋อใช่คุยคุยแล้วคุยแล้ว
ว่าคุยว่าอะไรคะ
บอกว่าแบบคือผมเปิดเกมมาใช่ไหมอย่างนี้แล้วก็ให้น้องก้องเปิดแพ็ค
ไม่เราเปิดเกมไม่ให้เขาเปิดใจให้เราหรอ
โอ้โหก็ให้ก็ให้น้องก้องเปิดแพ็คให้ครับ
อ๋อ
ก็เลยแบบได้ตัวดีๆมาอย่างนี้ก็ดีใจมากๆ
อืม
แต่ว่าได้ตัวซ้ำนะ
อืม
อืม
แต่ไม่เป็นไรครับผม
พอเป็นกล้องอะไรก็ได้หมดใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
อืม
อะไรก็ได้เลย
อืมยังไงคะ
ครับผม
เป็นยังไงคะ
ก็สสนุกดีครับผม
อ่าเราแบบเราวันนี้เจอพี่เราเป็นยังไงบ้าง
เอ็ม ซี พี่โทนะ
ตอนเช้าเนี่ยพี่โทจะเป็น feel แบบว่าแบบเอาปากกา
ทำไม
เป็นยังไง
เป็นทรงผม
อ่า
จะแบบว่า ชึบลงมาอย่างงี้
เออ แล้วหล่อไหม
เป็นแบบทุกคนเคยเห็นนั่นไหมที่เขา เอาปากก้าหล่อ
แล้วสรุปคือเขาหล่อใช่ไหม
ก็หล่อก็หล่อ
เออ
อ๋อเป็นอะไรเหรอ
อ๋อร้อนร้อน
อ่า
ครับแล้วยังไงต่อครับ
อ่ะอ่ะอ่ะ
แล้วเจอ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 เล่าแบบเล่าเรื่องราวเราไทม์ไลน์มา
เล่าเรื่อง
อ่ะไหนพี่โทช่วยเล่าให้ก่อน
ย่อด้วยนะ
ไม่คือพี่
เล่าเรื่องย่อด้วย
คือพี่ไม่ได้อยู่ตรงนั้นไง
หมายถึงว่าพี่โทเขาจะบอกว่าเขาไม่ได้เป็นคนที่เห็นตัวเขา
อ๋อจริ่งๆก็มีรูปไปนะตอนเป็นอัลปาก้า
ใช
แล้วจะโพสต์ลงโซเชียลเหรอ
ถ่ายไว้ ถ่ายไว้เหรอ
ถ่ายไว้เป็นวิดีโอเลย
ตอนรถตู้นะ
ใช่
จริงไม่ได้
จริง
เราจะได้เห็นไหม
ทุกคนจะได้เห็นไหม
ไม่ได้เห็น
อ้าวจะดูคนเดียวเหรอ
อ่ะอ่ะบอกความจริงก็ได้ว่าไม่ได้ถ่ายไว้ <laughs> แกล้งพี่โทเฉย
ตกใจ
ทำไมไม่ถ่ายล่ะเราอยากเห็นคนเดียวเหรอ
ไม่ได้ถ่ายไม่ได้ถ่าย เพราะว่ามันเช้าครับผมก็ง่วงเหมือนกันก็เลยนอน
ไม่น้องก้องไม่ง่วงนะคือแบบพี่พี่นอนอยู่ใช่ไหมพี่ก็ได้ยินเสียงน้องก้องแบบเจียวเจ้าเจียวเจ้าเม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 ากับพี่นักการอยู่
ก็เมานิดนึง
ไม่นิดนึงนะทั้งทั้งทริปเลยนะ
ไม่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 
อืมแล้วเราจะไม่คิดจะแบ่งความหล่อที่เราเห็นให้คนอื่นดูบ้างเลยเหรอคะก้องเราจะเก็บไว้คนเดียวเลยเหรอ
ก็เดี๋ยวมีคลิปเดี๋ยวผมจะมาลงให้ดูแล้วกันนะครับทุกคน
เอออ่ะสุดท้ายฝากแฟนๆหน่อยให้เป็นกำลังใจให้เราหน่อยแล้วก็ฝาก EVERPINK อีกรอบหนึ่งค่ะ
ครับผมก็อย่างแรกเลยขอฝากซีรีส์ของพวกเราด้วยนะครับกี่หมื่นฟ้าครับผมก็สามารถดูย้อนหลังเวอร์ชัน uncut ได้ที่ ไอ ซี อี ครับมีอยู่สิบสองตอนนะครับแล้วก็ขอฝาก Your Sky of Us Special Episode ที่กำลังจะมาถึงเร็วๆนี้ครับผม
ครับแล้วก็สามารถดูกี่หมื่นฟ้าเวอร์ชั่นปกติได้นะครับทาง YouTube Mandee Channel นะครับผม
ใช่ครับผมตอนนี้ก็กลับมา rerun แล้ว
ใช่แล้วก็
ขอฝาก
แฟนนี้
แฟนมีตของกี่หมื่นฟ้าด้วยนะครับผมก็เป็นที่จะใกล้ถึงแล้วบอกเลยว่าคือ
โอ้ยเร็วมาก
แฟนมีตเนี่ยสนุกมากๆม่วนจอยมากๆแล้วแบบคือมีเพลงแบบหลายๆแบบมากๆเลยครับก็คือว่า
อ่าใช่มีหลายแนว
ใช่เชื่อว่าพี่ๆทุกคนแบบจะ enjoy แน่นอน
อยากขอบคุณแฟนๆไหมเพราะว่าบัตรก็โซเอาด้วยใช่ไหมคะ
ครับผม่
ใช แบบดีใจมากคือแบบว่าคือบัตรโซเอาเร็วมากคือแบบพวกเราก็ดีใจทุกคนครับเพราะแบบพอไปแบบเห็นบัตรโซเอาแล้วพวกเราก็เลยแบบอยากทำโชว์ออกมาให้ดีๆใช่พวกเราแบบเลือกโชว์กันมาแบบ
ครับผมบัตรโซเอาเร็วมาก ตั้งใจ
คือทุกคนแบบ request กันเองว่าแบบแต่ละคนแบบอยากทำอะไรอยากแบบเล่นอะไรอย่างนี้
ใช่ ใช่ครับผมทุกคนแบบ request เองหมดเลย
ใช่แบบเลือกเพลงอยู่แบบเกือบอาทิตย์หนึ่งเหมือนกันตอนเลือกเพลงกัน
อืมแบบมันต้อง research ไง
ใช่ว่าแบบอยากทำอะไรอันไหนดี
อืมครับแต่พอแบบมาเลือกเพลงแล้วก็รู้สึกว่าแบบเออแบบเราอยากทำให้แฟนมีตเนี้ยเต็มที่ที่สุดเลยครับ
อ่าก็ต้องขอบคุณพี่ๆทุกคนด้วยนะครับที่อยากมาเจอพวกเราทุกคนด้วย
ครับผมไว้มาเจอกันนะครับ
ฝาก EVERPINK หน่อยบอกแฟนๆว่ามาเจอกันก็ฉีด
ครับ
EVERPINK มาเจอได้อ่ะ
จะมีผลงาน
อ่ะเอาเลยครับ
เอาก่อนเอาก่อนเอาก่อน
เอาเลยครับ
ครับผมก็ขอฝาก
แทรกโฆษณาให้พี่โทแป๊บนึงนะคะ
ขอฝากผลงานในอนาคตด้วยนะครับก็จะมี Pilot Magic Lover นะครับผมมีพี่จิมมี่โอมพี่เก่งลำปิงแล้วก็โทมัส-ก้องครับก็ขอฝากพ่อมดตัวเล็กๆคนนี้ด้วยนะครับ
แล้วก็
ใครเป็นพ่อมดคะเราไม่ได้เป็นไม่ได้หรอคะ
นั่นสิ
เอ้าเอาเราเป็นพ่อมดไง
แล้วพี่โทบอกคนนี้
คนนี้
อ๋อ
ครับผมผมเป็นคนธรรมดาครับก็
เป็นคนธรรมดาอะไรคะ
เป็นคนธรรมดาที่ธรรมดาจริงๆไม่ได้
เศร้า เศร้าเหรอ
อืม
เศร้าก็คือแบบ
อ๋อ
แต่คือก็ไม่เศร้ามากเท่าไหร่เพราะว่า ก็แบบเราไม่ได้เกิดมาเป็นพ่อมด เราถ้าเกิดว่าเราไม่
แต่เรามีพ่อมดเป็นของเราเองหรือเปล่า
ก็ต้องรอติดตามดูครับผม ก็ถ้าเกิดว่าแบบพ่อมดไม่มีคู่พ่อมดก็จะเป็น
เออ
แมว
spoil หรือเปล่า
ไม่ไม่ได้ spoil บอกใน teaser แล้วบอกว่าแบบถ้าเกิดว่าพ่อมดแบบหาคู่ไม่เจอภายในนี่นี่นี่
แต่ แต่พ่อมดน่าจะใจไม่ว่างแล้วอะค่ะน่าจะเจอคู่แล้ว
ก็ จริงๆก็น่าจะยังนะครับแบบ เราอาจจะแบบไม่ชอบกันเฉยๆในอาจจะไม่ชอบกันก็ได้ในเรื่องอะ
อืมอืมอืม
แต่ชีวิตจริง ชีวิตจริงเราสนิทกันเอ่อ
ใช
อื
ใช่
ม อืมครับผมก็ขอฟัง Magic Lover ด้วยนะครับ
แล้วก็
แล้วก็ Unknown Lover นะครับหรือ เขาชื่ออันวาก็ขอฝากด้วยนะครับขอฝากพระเอก Red Flag ด้วยแล้วก็ขอฝากน้องบลูด้วยนะครับ
เออ
ครับผมแล้วก็สุดท้ายนะครับขอฝาก EVERPINK ด้วย หนึ่งสองสามสุดท้ายนะครับขอฝาก EVERPINK ด้วยนะครับเป็นน้ำหอมสามกลิ่น อยากให้แบบพี่ๆทุกคนได้ลองใช้กันจริงๆก็คือหอมมากใครมาเจอพวกเราเนี่ยก็สามารถฉีด EVERPINK มาได้นะครับก็เดี๋ยวแบบเดินเข้ามาใกล้ๆเดี๋ยวพวกเราจะถ่ายว่าแบบ
เออกลิ่น นี้กลิ่นนี้
Sweet Nothings หรือเปล่า
ใช่จำพวก
So Spark หรือเปล่า
พวกเราจำกลิ่นได้
จริง
ล่าสุดเจอพี่ๆแฟนๆ
อืม
ฉีด skinship มา
เฮ้ย
จำได้เลยแต่ว่าไม่ได้ทัก
อ้าว
เพราะว่าทุกอย่างมันไปเร็วมาก
อ๋อโอเค
ครับ
ครับก็ขอฝากพวกเราโทมัส-ก้องกับทาง EVERPINK ด้วยนะครับ
ครับ
ดีวันนี้ไม่ฝากกล้องโทรมา